Nippon Paint ขอเผยความจริงด้วยความจริงใจ ของสีรองพื้น Nippon Paint FLEXISEAL มาพิสูจน์ความยืดหยุ่นระหว่างสีรองพื้น Nippon Paint FLEXISEAL และสีรองพื้นยืดหยุ่นแบรนด์หนึ่ง โดยเราจะทำการทดสอบด้วยฟิล์มสีรองพื้นที่มีความหนาเท่ากัน ทำการยืด ยืด ยืด จากผลการทดสอบฟิล์มสีที่ยืดหยุ่นได้น้อยกว่าจะขาดเร็วกว่า แต่สีรองพื้น Nippon Paint FLEXISEAL ฟิล์มสียืดหยุ่นได้ดีกว่า จึงยืดต่อได้อีก ด้วยเนื้อสีที่มีความเข้มข้นสูง จึงยืดหยุ่นได้ดีกว่า Nippon Paint FLEXISEAL ยึดเกาะได้ดียิ่งกว่า Nippon Paint FLEXISEAL ป้องกันน้ำซึมผ่านได้ดียิ่งกว่า Nippon Paint FLEXISEAL ทนต่อคราบด่างเกลือได้ดียิ่งกว่า สีรองพื้นที่ยืดหยุ่นสูงที่สุด Nippon Paint FLEXISEAL สีรองพื้นยืดหยุ่นตัวจริง